มีคนเข้ามา
โต๊ะแบบโต๊ะเดียวยาวแบบที่เป็นโต๊ะคอมอ่ะ
โต๊ะเดียวยาวไม่ใช่เป็นโต๊ะคอมอ๋อติดแป้นพิมพ์ตั้งลุ่มมาเหรอ
ก็คือโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะอาหาร เออแม่นก็คือตัวเล่นเป็นแต่อันมันก็เลยต่อ
แม่นแม่น
ไกลไปแถม
แบบไอ้มันมีโต๊ะคอมอย่างนั้น
เออ เออเป๊กก็เลยเป๊กก็เคยเนี่ยจะอันไงเอ๊ะแต่ก่อนเล่นบ้าน ตัวกับเป็นอันอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอะโวคาโดแม่งเอาเรื่องว่ะ
เอาเลือดมาเร็วๆเอาเรื่องอย่างเลือดเจ็บเนี่ย
เฮ้ยยิ้มยิ้มเชี่ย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 
Bomb has been planted.
กำลังจะจกเลียนให้ต่อยอะ ยังไง กำลังจะจกเลียดอย่า
เหลือสองเด้อ
เดี๋ยวไอ้บอกมัน ซื้อปุ๋ย ให้ เรากับ อะโวคาโดด้วยนะ บอกทีมก่อน
Bomb has been planted. Helmet protection.
เยสเล่นสไนโหดพร้อม
Okay, let's go.
ไอ้แล้วคนเล่นบาเลตบาแกนนะ ยิมเอาปืนมาเล่นเหรอ ปืนเท่ดิ โอ้ <laughs> กำแรกกำแรกไอ้อย่าหกไปเองกดแท็บพอไล่พุ่นสามดาวมาไปเลยอะ <laughs> กระตุกเลยอะ
เออเป๊กก็เหมือนกันจอดเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่บุกเบิกให้น้อง เฮ้ยโอ้โห
ฮั่นโอ้ พี่ข้าขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็ยิงตัวไปยิงมันก็ยิงแล้วคือไอ้คิดว่ามันตายแล้วไง
Bomb has been planted.
แล้วคือมันกดเพิ่มเลือดอะ ไล่ปล่อยเมาส์อะ แม่งเสียดายว่ะ เนี่ยเสียนิสัยอะ คือแบบคิดว่าเขาตายอะ จังเหรอ เดี๋ยวตัวเราพอรีเพย์เลย
Bomb defused.
ตัวแคนเซนแคนอะไรอะอะไร
Mission fail. All right, let's move out.
อะไรไอไปเล่น FC กันเด้อ
เออ
ไอต้องทำให้เขารู้ว่าเรามีประโยชน์ <laughs> เฮ้ยมันถมเอกันว่ะ go go go
โอ้โหมันมาทางผ่านเราด้วยพี่
โอเคครับ
ได้เลยมากลางใช่ ไหม
Bomb has been planted. Headshot.
เดี๋ยวเจอตรูมาตรงกลาง
ผมมันเหลือสองคนอะ เฮ้ยคิดลายไทยวะเอาวะ
ที่ลายไทยติดรถเครื่อง <laughs> ติดหัวรถเครื่อง เดี๋ยวดูแต่ว่าเข้ากันแต่ก็ดูนักหน่วง
Chain killer.
ฉันว่า
Headshot.
ฉันว่าปีป่ายที่มันดูนักหน่วงดีเลย
ยังไงก็
มันดูนักหน่วงดี
อ๋อ
ดูแบบดูป่ายปืนมันหนักๆอ่ะ
<laughs> ดูยิงแฮงกันเหรอ
แม่นขอไปฆ่าอีข้างกลางนี่กับ ชอบมากลางดีนัก
ตัวต้องเปิดตัวเต็มเว้ย
เออมันรออยู่ฮั่น
<laughs> ตัวจะกล้าบุกถ้าตัวเปิดตัวเต็มอ่ะ
เป็นอันนี้ล้ำมากเห็นปะเป็นอันนี้ล้ำมาก เกิดไก่ล้ำมาก คือเกิดหน้าตังเป็นตังเออ่ะเออแล้วมันมาหันช้าแล้วอีหันก็มาดักรอ
อ๋อ อ๋อ ไอ้เนี่ยเหลือเต็มแพทอ่ะ
ในช็อตอะไรอย่างเงี้ยเป็นค่าเขาได้คุณมาดิ เฮ้ยเลือดมาได้เอา
Headshot.
3-1
โอ้แม็กมด ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โหเลี้ยงกันเลยอะ
มัน double zoom เองอ่ะ
เกิดไก่ล้ำอะ ช่วยมาได้ต้องไปทางเอละ
Okay, let's go.
แม็กเอสซีน้อยว่ะ ไม่ได้ใจเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไร มือสั่นอีกแล้ว อากาศนี่อีกแล้วมือสั่นอีกแล้ว
อันอย่างเงี้ย
<laughs> มันตื่นเต้นไงดิอ่ะโดนลุมเยอะแล้วแบบ เวลาโดนลุมไอ้จะมีสมาธิไว้
แม่นแม่นแม่น
แล้วแบบมันจะเก่ง
Headshot. Chain headshot.
เพื่อนฆ่า
เอ๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยตายกันหมดอ่ะ เหลือไอ้คนเดียวกะ ยิม อ๋อยิมสู้ๆน้อง
โอ้ยหน้ากากมันหลุดอ่ะ
Triple kill.
หน้ากากราคาถูกแม่งหลุดอีก มึงไต่ซีแล้วบอกไหวเลยเปิดหัวแล้วเดี๋ยวแม่งเย็ดเป็ด
มันอยู่ไหนล่าสุดยิม
อยู่หลังเออะ
<sighs>
Bomb has been planted.
ยังมีเลือดอยู่เลย
Helmet protection. Helmet protection. Mission success. Okay, let's go.
ขอปุ๋ยเกรดเอนะ เดี๋ยว
บอกว่าแบ่งมาให้น้องเราด้วย เอามาให้น้องเราด้วย
เอา12โหล เอา8โหล
Headshot.
อีกาทีม
Double kill.
เยี่ยมมากวางเลย
Helmet protection. Bomb has been planted.
เหลือคนเดียวครับ เย้
Red team win.
โอ้โหโคตรฟุกอ่ะ14 ตาย 2